ในปุณณวัฏสูตรกล่าวว่า รอยพระพุทธบาทจริง ตามคติของชาวลังกาทวีป เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จไปกดประทับไว้ด้วยพระองค์เอง มีอยู่ห้าแห่งคือ หนึ่ง ที่เขาสุวรรณมาลิกในลังกาทวีป สอง ที่เขาสุมนกูฏในลังกาทวีป สาม ที่เมืองโยนกบุรีในสยามประเทศจังหวัดเชียงใหม่ สี่ ที่หาดทรายแม่น้ำนำทานที ปัจจุบันยังไม่สรุปว่าเป็นที่ใด บางตำราเชื่อว่าอยู่บริเวณเกาะแก้วพิสดาร จังหวัดภูเก็ตในประเทศไทย ห้า ที่เขาสุวรรณบรรพตเมืองขีดขิน ปรันตปุระหรืออำเภอพุทธบาท จังหวัดสระบุรีประเทศไทยในปัจจุบัน รอยพระพุทธบาทนับถือเป็นบริโภคเจดีย์ หนึ่งในสิบประเภทเจดีย์ของศาสนาพุทธ รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า มีทั้งองค์จำลองและที่เชื่อว่าเป็นองค์จริงมีอยู่หลายแห่ง แต่เราขอเสนอรอยพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีที่เชื่อว่า เมื่อไปสักการะบูชาขอพร จะทำให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต ช่วยให้คนป่วยจากโรคภัย หายเป็นปกติได้ จากตำนานปุณณวัฏสูตรกล่าวว่า มีพ่อค้าสองคนพี่น้อง อาศัยอยู่ในเมืองสุนาปรันตะ คนพี่ชื่อมหาบุญ คนน้องชื่อจุลบุญ ได้บรรทุกสินค้าห้าร้อยเล่มเกวียน ออกไปค้าขายตามเมืองต่างๆ จนมาถึงเมืองสาวัตถี ได้หยุดพักกองคาราวาน ใกล้พระเชตวันวรวิหารที่ประทับของพระพุทธเจ้า มหาบุญเห็นชาวเมืองถือเครื่องบูชา เข้าไปในพระเชตวันวรวิหาร จึงเข้าสอบถามได้ความว่า พระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นแล้วในโลก ชนทั้งหลายควรได้ฟังพระธรรมเทศนา มหาบุญจึงติดตาม ไปกับชาวเมืองสาวัตถี เหตุจากอุปนิสัยของมหาบุญ จะได้สำเร็จเป็นอรหันต์ เมื่อมหาบุญเข้าเฝ้า พระพุทธเจ้าแล้ว จึงอาราธนาอัญเชิญพระองค์ ให้ไปฉันภัตตาหาร ที่กองคาราวานของตน พระองค์เทศนาโปรดเหล่าพ่อค้าทั้งหลาย ทำให้มหาบุญเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ขอออกบวชเป็นพระภิกษุ และท่านได้ยกทรัพย์สินทั้งหมด ให้แก่จุลบุญน้องชายดูแล ต่อมาพระมหาบุญเถระ ได้ออกธุดงค์ไปจำพรรษา ที่มกุลการาม ท่านฝึกสมาธิ เจริญกรรมฐานอยู่ที่นั่น จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระมหาบุญเถระได้ออกธุดงค์ จาริกกลับมายังเมืองสุนาปรันตะ จุลบุญพบและจำได้ จึงอาราธนาเชิญท่าน ให้จำพรรษาอยู่ที่วิหารประจำเมือง เวลานั้นเป็นฤดูฝน ค้าขายทางบกไม่ได้ จุลบุญและเหล่าเพื่อนพ่อค้า ต้องขนสินค้าเพื่อไปขาย ทางทะเลแทน ก่อนออกเรือจุลบุญ ได้นมัสการลาพระมหาบุญเถระ ขอพึ่งบารมีช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย พระมหาบุญเถระ อนุโมทนารับเป็นธุระให้ พอเรือออกจากท่า ลอยทะเลหลายวันเสบียงหมด ต้องทอดสมอหยุดพักเรือ ที่เกาะแห่งหนึ่งเพื่อหาเสบียงก่อน เกาะแห่งนั้นมีไม้จันแดง ที่มีราคาขึ้นอยู่มาก จุลบุญและเหล่าพ่อค้าตกลงกัน ทิ้งสินค้าลงทะเลจนหมด แล้วพากันตัดไม้จันแดง ขนลงเรือทุกลำจนเต็ม ทำให้ภูมิเจ้าที่โกรธมาก บันดาลพายุคลื่นลูกใหญ่ซัดเรือ หวังให้จมลงสู่ท้องทะเล ฝ่ายจุลบุญเห็นผิดปกติ ระลึกถึงพระมหาบุญเถระให้มาช่วย พอพระเถระอรหันต์เจ้ารู้วาระจิตของจุลบุญ จึงเหาะมาช่วยขับไล่ภูมิเจ้าที่ให้กลับเกาะไป พายุจึงสงบลงเหล่าพ่อค้า นำเรือกลับเมืองสุนาปรันตะ ได้อย่างปลอดภัย เหล่าพ่อค้าระลึกถึงบุญคุณ ของพระมหาบุญเป็นอันมาก จึงพากันแบ่งไม้จันแดง ถวายทานแก่พระมหาบุญเถระ ท่านไม่รับแต่ให้สร้างธรรมาสน์ ไม้จันแดงห้าร้อยเรือนขึ้นแทน ท่านบอกแก่เหล่าพ่อค้าว่า จะไปอาราธนาอัญเชิญพระพุทธเจ้าพร้อมอัครสาวก ทั้งห้าร้อยองค์มาโปรดเทศนาธรรม ที่เมืองสุนาปรันตปะ เมื่อพระพุทธเจ้ารับอาราธนา อัญเชิญของพระมหาบุญเถระแล้ว ได้เสด็จทางอากาศ พร้อมอัครสาวกห้าร้อยองค์มาที่ยอดเขาสัจพันธคีรี หรือเขาสุวรรณบรรพต เพื่อเทศนาโปรดฤาษี สัจพันธ์ให้บวชเป็นภิกษุ เจริญทางมรรคผล พระองค์ได้เสด็จลงมาที่เมืองสุนาปรันตปะ ทรงประทับบนธรรมาสน์ไม้จันแดง พร้อมเหล่าอัครสาวกทั้งห้าร้อยองค์ โปรดให้พระสัจพันธ์จำพรรษาอยู่ที่เขาสุวรรณบรรพตคอยสั่งสอนชาวเมือง ก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับ พระสัจพันธ์เถระกราบทูลขอพระเจดีย์ฐาน ไว้เป็นที่เคารพสักการบูชา พระองค์จึงประทับรอยพระพุทธบาท ไว้ที่แผ่นศิลายอดเขาสุวรรณบรรพต ให้พุทธศาสนิกชนได้เคารพบูชาสืบมา เวลาได้ล่วงมาสมัยกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าทรงธรรมครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีคณะเหล่าภิกษุสงฆ์ ไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาสุมนกูฏในลังกาทวีป ภิกษุลังกาสงสัยถามว่า เหตุใดพวกท่าน มานมัสการรอยพระพุทธบาทไกลถึงลังกาทวีป รอยพระพุทธบาทที่เขาสุวรรณบรรพตในสยามประเทศ ท่านไม่ไปนมัสการหรือ คณะสงฆ์ได้กลับมาทูล พระเจ้าทรงธรรม พระองค์ได้สั่งเจ้าเมือง ให้สำรวจค้นหารอยพระพุทธบาทตามภูเขาน้อยใหญ่ต่างๆ แต่ยังหาไม่พบ เพราะรอยพระพุทธบาท มีมาแต่สมัยพุทธกาล ถูกทิ้งร้างมานาน จึงยากต่อการค้นหา มาวันหนึ่งเจ้าเมืองสระบุรี รู้ข่าวว่าพรานบุญ ไปล่าเนื้อสายที่เชิงเขา ยิงถูกเนื้อบาดเจ็บสาหัส พรานบุญออกติดตาม พบเนื้อสายวิ่งกระโจน ออกมาจากหลังพุ่มไม้ ด้วยอาการปกติเหมือนไม่ได้บาดเจ็บ จึงเกิดความสงสัย เดินเข้าไปดูหลังพุ่มไม้ พบรอยเป็นแอ่งเหมือนเท้าคน ขนาดยาวศอกเศษ อยู่บนแผ่นหินมีน้ำขัง พรานบุญคิดเข้าใจว่า เนื้อทรายคงกินน้ำในรอยนี้ ถึงหายจากอาการบาดเจ็บได้ จึงลองนำน้ำมาดื่ม และลูบทาตามเนื้อตัวดู ปรากฏว่ากลากเกลื้อนที่เป็นมาช้านาน หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า พระพุทธบาทสระบุรีเป็นที่พึ่ง ทางจิตใจให้ผู้เลื่อมใสศรัทธา ที่ป่วยเป็นโรคหายเป็นปกติได้ คนที่ไปสักการะบูชาได้กุศลแรงมาก เจ้าเมืองสระบุรี ได้กราบบังคมทูลเล่าเรื่องราวที่พรานบุญไปพบรอยพระบาทที่สงสัยว่าจะเป็นรอยพระพุทธบาท ของพระพุทธเจ้าจริง ให้พระเจ้าทรงธรรมทราบ พระองค์เสด็จขึ้นไปตรวจสอบ ด้วยพระองค์เองและเห็นจริง ตามตำนานพระพุทธบาทห้ารอย อย่างที่ชาวลังกากล่าวมา พระองค์ทรงโสมนัสยินดียิ่งนัก โปรดให้สร้างเป็นมหาเจดีย์สถาน มีมณฑปสวมรอยพระพุทธบาท สร้างวัดให้ภิกษุอยู่รักษา สร้างวังสำหรับเสด็จ นมัสการรอยพระพุทธบาท ไว้เชิงเขาและที่ท่าเจ้าสนุก ริมแม่น้ำป่าสัก โปรดให้ช่างชาวฮอลันดาส่องกล้องทำถนนจากท่าเรือขึ้นไปถึงยอดเขาสุวรรณบรรพต เพื่อเป็นทางสัญจรให้มหาชนเดินทางไปสักการะบูชา รอยพระพุทธบาทได้สะดวก พระองค์อุทิศพื้นที่รอบเขา ให้เป็นที่ชาวบ้านรักษา และเวนคืนข้าราชการบางส่วนให้ไปอยู่ประจำการ รักษารอยพระพุทธบาท ตั้งเป็นเมืองชื่อปรันตปุระเรียกสามัญว่าเมือง พระพุทธบาท รอยพระพุทธบาทสระบุรี ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน เป็นบริโภคเจดีย์สถาน สิ่งต่อเนื่องจากพระพุทธเจ้า ที่แสดงว่าพระพุทธเจ้า เคยเสด็จมายังสุวรรณบรรพต ยอดเขาสุพันธคีรีจริง ตามคำบอกเล่าของชาวลังกาทวีป ตอนต่อไปทีมงาน จะนำเสนอเรื่องใด โปรดติดตาม